หนึ่ง สองสามสี่
สี่
หนึ่งสองสาม
ข้าวโพดมีสี่ดอกแล้ว ข้าวโพดออกดอกแล้วนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้จะพาคุณผู้ชมทำอะไรคะ
อืม ลาเป็น
ฮะ
ลาเป็น
สลาเพน <laughs> สลาเพนอ่าตอนนี้กำลังหกโมงแลงนี่สิไปนอนเร็วแท้ มาพาคุณผู้ชมมาดูข้าวโพดหนูก่อนเร็ว เร็วๆเบิ่งดอกไม้ของเขานะคะ ช่วงนี้ทั้งแดดทั้งฝนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนโต๊ะถากกำมักหลายนะคะ เร็วๆมาพาคุณผู้ชมดูข้าวโพดหนูก่อน เมื่อกี้มีดอกมีฝักยัง มา มาดูมาเร็วๆ ทางนี้ขึ้นมาทางนี้ เร็วพายุจะมาแล้วเร็วๆ พายุมาแล้วนน อุ๊ปส์ อ่ะโอเค นั่นแหละ อย่าไปจับนะ อย่าไปจับ เดี๋ยวเขาไม่ติดฝัก เอาไปเอาของป๊าป๊ามาเล่นอีกแล้ว เอามานี่เอามานี่ให้มามาเร็ว เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเบิ่งเนาะตะกี้แม่จ๋าก็บ่เคยเข้าใจคือกัน เพิ่งแต่มาศึกษาตอนที่มาปลูกอยู่เมืองนอกนี่แหละ อยู่เมืองไทยก็ปลูกอยู่แต่บ่เคยศึกษา ปลูกรดน้ำใส่ปุ๋ยก็เห็นว่าเขามีดอกแล้วก็มีฝักแล้วก็รอเก็บนะคะ แค่นั้น แต่ว่าอยู่เมืองนอกอะแม่จ๋าก็มาศึกษาทุกขั้นตอนเลยเนาะ ตามความรู้ ที่แม่จ๋าสามารถจะหาได้เนาะ อันนี้เขาเอิ้นช่อดอกนะคะ นี่ช่อดอก เนี่ยที่เขาเป็นช่อดอกออกมาแล้วนะคะ หลังจากช่อดอกแล้วนะคะ เขาก็จะแบบว่า ออกมาแบบนี้นะคะ นี่ออกมาแบบนี้นะคะ ที่นี่บางต้นนะคะ เขาก็จะมี ไหมข้าวโพดออกมานะคะ แต่ว่าอันนี้บ่ทันมีเนี่ย แม่จ๋าสังเกตเห็น อ่า เหมือนเขาจะเป็นยอดของของฝักข้าวโพดเนี่ยเนี่ยเริ่มออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเบิ่งอีกอันชัดๆนะคะ นี่แม่จ๋าจะพาเบิ่งอันนี้ชัดๆเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าข้าวโพดระยะ ออกดอกออกฝักนะคะ บางต้นเขาก็จะมีดอกออกแบบนี้ แล้วที่นี่เขาก็จะมีลักษณะของฝักออกมาพร้อมเลยนะคะ นี่ เนี่ย อย่างต้นนี้นะคะ นี่ เขาก็จะมีเหมือนเขาจะเป็นฝักออกมาแล้วนะคะ เนี่ย นี่ พอออกมาระยะนี้หน่อยนึงแล้วนะคะพ่นหน่อออกมาหน่อยนึงแล้ว ทีนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ย แล้วเขาก็จะมีไหมออกมาแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ แล้วไหมตัวนี้นะคะ คือเขาจะมีประโยชน์จากไหนก็คือว่ามาเบิ่งอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นดอกข้าวโพด พอเขาแตกช่อแล้วก็ดอกข้าวโพดบานนะคะ อันนี้เขาเอิ้นว่าเป็นดอกข้าวโพด อ่า เป็นดอกตัวผู้ แล้วทีนี้ยามอ่า ดอกข้าวโพดบานเนาะ เนี่ยที่เขาจะเป็นเหมือนรวงเขาอิหยังของเขานี่แหละ เวลาเขาบานเขาก็จะหล่นนะคะหล่นลงมาร่วงหล่นลงมา มาใส่ไหมข้าวโพดของเรานี่ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่พี่น้องเนี่ย เขาจะร่วงมาใส่ไหมข้าวโพดของเฮาไหมข้าวโพดเฮาตัวนี้ เปรียบเหมือนเกสรตัวเมียนะคะ ส่วนดอกข้าวโพดนะคะ อันนี้นะคะ เปรียบเหมือนเกสรตัวผู้นะคะ เขาหล่นลงมาแล้วเขาก็จะมาผสมพันธุ์นะคะ แล้วเขาก็จะกลายเป็นมีข้าวโพดให้เราได้กินนะคะ และที่นี่เขาบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าข้าวโพดของเรามีกี่เม็ดนะคะ เขาบอกว่าไหมเส้นหนึ่งน่ะ เปรียบกับข้าวโพดหนึ่งเม็ดนะคะ อันนี้ก็คือเขาว่านะคะ แม่จ๋าก็บ่เคยฮู้กัน เดี๋ยวเราก็ลองมาเบิ่งกันละกันนะคะ ว่าถ้าเกิดก็เหมือนแปลว่าถ้าไหมเขาเยอะอ่ะ เออ ก็เหมือนว่าเม็ดข้าวโพดของเราจะเยอะจะเต็มนะคะ แต่ว่าขั้นตอนนั้นคือเฮาบ่ทันรู้เดี๋ยวก็ต้องรอเบิ่งกันอีกต่อไปค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะ เป็นความรู้คือแบบผู้ใดรู้แล้วก็แล้วไป แต่ว่าสำหรับแม่จ๋าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เพิ่งเคยรู้นะคะ ทั้งที่ว่าอยู่เมืองไทยแล้วก็ปลูกข้าวโพดกันจนเนาะบ่เคยรู้บ่เคยเรียนรู้บ่เคยสังเกตค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ๆ แบบว่าชัดเจนในรูปแบบของแม่จ๋าที่สามารถหามาได้แหละนะคะสำหรับใครมีความรู้หรืออะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันความรู้กันได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้เลยเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนแรกแม่จ๋าว่าจะลงคลิปอันอื่นให้เบิ่งก่อนแต่ว่ามื้อนี้แม่จ๋าเห็นอ่าข้าวโพดของเฮานะคะ เริ่มเริ่มมีอ่ามีดอกมีหยังแล้วหลายต้นเดี๋ยวแม่จ๋าจะอัปเดตเพื่อไว้ถ้าบันทึกไว้ถ้าเบิ่งปีหน้านะคะ อันนี้เป็นดอกข้าวโพดของเฮานะคะ แม่จ๋าก็บ่แน่ใจว่าเขาเอิ้นว่าระดับไหนนะคะ เหมือนจะเหมือนเขาจะบานบ่บ่แน่ใจนะคะ อันนี้เป็นดอกแรกนะคะ ที่แม่จ๋าอัปเดตให้เบิ่งเมื่อคลิปวิดีโอก่อนๆนู้นนะที่เขาออกดอกนะคะ อันนี้เป็นต้นแรกที่ออกดอกนะคะ และตอนนี้แม่จ๋าก็คิดว่าข้าวโพดของเขาเขาน่าจะบานแล้วนะคะ ดอกเขาบานแล้วล่ะ แต่ว่าคือต้นนี้นะคะ เขาบ่มีฝักเนาะเพราะว่าแม่จ๋าเบิ่งแล้วเขาบ่มีอิหยังออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะโอเค เนี่ยแม่จ๋าก็พยายามมาส่องนะคะ ต้นที่บานแล้วนะคะ เขาบ่มีฝักบ่มีหยังออกมาเลยนะคะ พี่น้อง แต่ว่ากับต้นเนี่ย เนี่ยต้นนี้ที่เขาเพิ่งอ่าออกดอก อันนี้เป็นออกดอกทีหลังนะคะ แต่ที่นี่มาเบิ่งพอเขาออกดอกทีหลังแล้วนะคะ ดอกข้าวโพดยังบ่ทันได้บานเต็มที่สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเบิ่งแม่จ๋าสังเกตเบิ่งแล้วว่าเนี่ยเขามีน่าจะเป็นฝักนะคะหนึ่งแล้วก็สองนะคะต้นเนี่ยน่าจะเป็นสองฝักนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ จากอ่าน่าจะเป็นสีขาวนะคะข้าวโพดข้าวเหนียวสีขาวเนาะอ่าแล้วอ่าต้นต่อไปเนาะที่แม่จ๋าอยากให้เบิ่งแล้วก็บันทึกไว้แม่จ๋าเองก็บ่เคยเห็นนะคะ นี่ อันนี้จะเป็น ถ้าแม่จ๋าจำบ่ผิด อันนี้คือแม่จ๋าซื้อมานะคะ จากร้านขายต้นไม้อยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะซูมให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ นี่แม่จ๋าเห็นดอกเขาเราก็แบบว่าลายสวยงามนะคะนี่ อันนี้เขาจะเป็นข้าวโพดสามสีนะคะ สีขาวสีม่วง แล้วก็จะเป็นออกสีแดงๆหรือสีส้มบ่แน่ใจแม่จ๋าบ่แน่ใจเนาะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสามสีแม่จ๋าซื้อมาสองต้นนะคะ นี่ต้นหนึ่ง เนี่ย นี่ต้นหนึ่งนะคะนี่ เขาจะเป็นลายๆแบบนี้นะคะ อันนี้กำลังจะบานนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นลำต้นของเขาก็จะเป็นสี สีม่วงๆแบบนี้นะคะ สีแหล่ๆนะคะ เออ นั่นแหละ บ้านเขาก็เอิ้นว่าสีแหล่ๆเนาะ ก็จะมีอยู่สองต้นเนาะที่แม่จ๋าซื้อมาจากร้านขายต้นไม้แถวบ้านนี่แหละ แล้วที่เหลือนะคะ นี่ที่เหลือก็จะเป็นอ่าข้าวโพด อ่า ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ น่าจะเป็นสีขาวนี่แหละนะคะ พันธุ์ก็มาจากเมืองไทยบ้านเรานะคะ นี่ช่วงนี้เขาบอกว่า เป็นช่วงที่เหมาะนะคะ ที่เราจะให้ปุ๋ยนะคะ เป็นช่วงที่ข้าวโพดกำลังออกดอกแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมี อันนี้ออกมาแบบนี้เนาะนั่นแหละ เขาก็บอกว่าตามที่แม่จ๋าหาเบิ่งเนาะเขาบอกว่าเป็นช่วงที่เขาต้องการน้ำแล้วก็ต้องการปุ๋ยนะคะ ห้ามขาดนะคะ ถ้าขาดก็คือเดี๋ยวข้าวโพดของเราจะไม่เป็นฝักเนาะ แต่ว่าก็บ่รู้คือกันแม่จ๋าก็เพิ่งทดลองปลูกครั้งแรก เพราะว่าอยู่เมืองไทยเราก็ปลูกทิ้งปลูกขว้าง ก็บ่ได้ดูแลใส่ใจสักเท่าใดเขาก็มี อ่าข้าวโพดให้เราได้เก็บกินนะคะ พูดถึงว่า ปลูกนิดๆน้อยๆไว้ถ้ากินในสวนนะคะ ก็บ่ได้ดูแลอิหยังยาก แต่ว่าอยู่นี่ก็คือแบบว่า ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ ส่วนทางนี้นะคะ ก็เริ่มจะมีช่อดอกให้เห็นแล้วนะคะนี่ เขาจะมีช่อดอกให้เห็นแน่แล้วเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ลมแรงนะคะ ต้องระมัดระวังเนาะแม่จ๋าก็คอยส่องนะคะ เนี่ย ต้นเขาเริ่มจะเอ็นเอียงมาทางนี้แล้ว เพราะว่าลมแรงนะคะ แม่จ๋าสังเกตเห็นว่าเขาเริ่มมีช่อดอกแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ให้ปุ๋ยเขาค่ะ เพื่อให้เขาได้มีดอกแล้วก็มีฝักให้เรานะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะพามาเบิ่งทางนี้นะคะ ทางนี้แม่จ๋าก็เพิ่ง เพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าแม่จ๋าเบิ่งข่าวพยากรณ์ เขาบอกว่าจะมีพายุฝน แม่จ๋าก็เลยฟ้าวเอาปุ๋ยเม็ดมาใส่นะคะ เพื่อหวังว่าจะไม่ต้องรดน้ำนะคะ ที่ไหนใดนะคะ ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วแดดออกค่ะ ฝนบ่มา นี่ สูงท่วมหัวแล้วนะคะ พี่น้องเบิ่งแหน่ ต้นข้าวโพดของเรานะคะ พี่น้องนี่ เมื่อกี้นะคะแม่จ๋าเขาไปใส่ปุ๋ยก็ต้องแบบใส่บูทใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวนะคะ เพราะว่า ต้นเขาสูงมากนะคะย่านเขาคายเนาะ คายแขนคายขานะคะเนี่ยเดี๋ยวคันเนาะ เบิ่งลำต้นว่าอันนี้คือเอ็นเอียงนะคะ เพราะว่า ลมค่ะพี่น้องนี่ และช่วงนี้เป็นอีหยังที่แบบ ต้องดูแลเช้าเย็นค่ะพี่น้องทนุถนอมมากๆเลย ให้ป๊าป๊ารดน้ำไม่ได้นะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นรดน้ำแห้งนะคะ เพิ่นฉีดสายยางนี่คือแบบทางเข้าไปเลยนี่คือต้นข้าวโพดของแม่จานี่เอ็นเอียงเลยเนาะ ดังนั้นคือเวลา อ่า เขากำลังแบบกำลังงามกำลังเขียวแบบนี้น่ะ เขาอ่อนแอนะคะพี่น้อง ไปโดนใบนิดหน่อยเขาก็หักละเห็นบ่นี่ ใบข้าวโพดหักนะคะ เวลาแม่จ๋ารดน้ำนะคะแม่จ๋าก็จะนั่งอยู่แบบนี้นะคะ นั่งแล้วก็เอาสายยางฉีด ฉีดไปหาโคนเอียงหานะคะ ต้นนั่นต้นนี้เอียงหาแบบนี้นะคะ เราจะไม่ได้แบบว่าบ่ได้ยืนแล้วก็เอาสายยางรดจากด้านบนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาบ่ถึงนะคะ น้ำเขาจะมาบ่ถึงโคนข้าวโพดของเรานะคะ นี่ ก็จะมีต้นที่แข็งแรงแน่บ่แข็งแรงแน่นะคะ แต่ก็มาลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้กินบ่ผลผลิตของเราเนาะในการปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวที่ออสเตรียนะคะ อ่า เป็นครั้งแรกของแม่จ๋าเนาะที่ทดลองปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ข้าวโพดเมืองไทยบ้านเราแต่เอามาปลูกเมืองหนาวนะคะ และเรามีเวลาอีกแค่สองเดือนนะคะ เต็มที่เนาะ ก็มาดูว่าเราจะได้กินข้าวโพดกันไหมนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ก็คือเดือนกว่าๆเนี่ยสองเดือนเต็มที่เนาะ อากาศก็อ่าน่าจะเริ่มเย็นนะคะ ใบไม้เริ่มร่วงเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวก็จะเข้าสู่หน้าหนาวอีกรอบนะคะ อันนี้เป็นถั่ว ถั่วพุ่ม ก็ไม่รู้จะยังไงค่ะคุณผู้ชมแม่จ๋ากะ พยายามดูแลบำรุงเขาอยู่นะคะ มีอยู่สี่ห้าต้นนะคะสำหรับถั่วพุ่มนะคะ ผักแค้วนะคะผักแค้วก็งามงามค่ะพี่น้อง มาเบิ่งอันผักแค้วนะคะ คะน้าใบหยิกนะคะ งามงามเลยนี่แม่จ๋ายังพาเขาไปด้านในเนาะไปให้ปุ๋ยข้าวโพดนะคะ พี่น้องกับแบบว่าใบเขาหักเนาะใบเขาเซาะหลายเขากรอบนะคะ เพราะว่าเขาอ่อนนะคะ อ่อนฝนอ่อนหยังเนาะเป็นตะกินแสบคือหยังนี่เนี่ยคะน้าใบหยิกก็งามเพราะคะน้าใบหยิกค่ะพี่น้องแม่จ๋าพาเขาไปในป่าข้าวโพด เพื่อที่จะไปให้ปุ๋ยข้าวโพดนะคะ เขาก็เบิ่งแน่แข่งกันสูงซ้ำต้นข้าวโพดแล้วพี่น้อง สูงจะเท่ากันกับต้นข้าวโพดล่ะแม่จ๋าก็พยายามเด็ดใบเด็ดหยังออกเพื่อให้แสงส่องลงมาถึงนะคะ ลงมาถึงดินลงมาถึงเหง้าหรือว่าโคนต้นของข้าวโพดนะคะ ถ้าแนมจากมุมข้างบ้านนะคะ นี่ สูงจะถึงรั้วบ้านแล้วค่ะ ก็มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะ บันทึกไว้แต่เบิ่งนำอุ้ยหอมหลายลิลลี่ หอมคักค่ะ นี่แหละ ก็จะประมาณนี้ค่ะ มาอัปเดตสวนข้าวโพดให้ชมค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ บันทึกไว้ดูปีหน้าค่ะ นี่ ไม่ดอกตรงนู้นก็งามงามค่ะพี่น้อง ไปโดนกับบ่ได้กิ่งเขาหักนะคะ เพราะว่าเขาอ่อน อ่อนแห้งนะคะ ถ้าเป็นผักก็กำลังกินแซ่บนะคะ ต่อไปละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจากนั้นเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ท้ายคลิปนี้แม่จ๋าก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ของแม่จ๋าทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ